แปลงร่างเรียบร้อยตอนนี้ไฟเดี๋ยวลงเรือ พายเรือคายักครับ นี่ได้ไม้พายคนละอัน อาวุธประจำกายอุ๊ย
เอาพี่พี่ลงก่อนเลยข้างหลัง
นั่งก่อน เอาละครับทุกคน นั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> ลงมาแล้วเจ เดี๋ยวตามมานะเดี๋ยวตามมาตามมาตามมากล้องตามมา เอาไปแล้วทุกคน ลงมาแล้วแหมวันนี้มีคนพายให้ โอ้ดีจังเลย ว้าวดูทุกคนดูบรรยากาศเช้าๆครับ บรรยากาศดีมากเลย นี่บรรยากาศด้านบนฝั่งครับ เฮ้ยเบาๆนะเว้ยอย่าขยับนะเว้ยเดี๋ยวคว่ำนะเว้ย อย่าออกไปไกลนะ นู่นดูทุกคนดูบรรยากาศครับ ว้าวบรรยากาศดีมากเลย ลึกก็ดีไม้พายพายผึ่ง นี่ทุกคนดูครับบรรยากาศ พายเรือคายักเช้าๆครับ นู่นไปไปเจนู่นไปตรงนู้นไปที่เรือนู่น เออไปตะฝั่งนู้นลงไปไกลกลัวว่ะ นู่นเขาทำอะไรวะเจนู่นนะ นู่นเขาทำอะไรวะนะเขาตกปลาแน่เลยนะเขาออกเรือนะ ว้าวบรรยากาศดี นี่ดูบรรยากาศบน โอ้บรรยากาศแต่ว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เจอย่าเหวี่ยงแรงดิ ถือกล้องอยู่ เสียวอ่ะ ว้าวลมดีบรรยากาศเย็นสบาย สุดอะ ทุกคน ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเช้าเช้า เจนุ่นมันควันหรือหมอกวะเจ นู่นน่ะนู่นน่ะมันควันหรือหมอก หมอกใช่ไหมเออ สวยดี บรรยากาศดีด้วยโอ้ยลมเย็นสบายโอ้ทุกคน ลมเย็นมาก เฮ้ยทำไมลมมันพัดไปเรื่อยอะเจพายออกไปที่พายเข้าฝั่งไปนู่นเลยเอ้ทุกคนดูบรรยากาศครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเอ้ยแต่แดดเริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย ว้าว ไม่ต้องพาย เดี๋ยวผัดกันเดี๋ยวผัดกันพาย เฮ้ยทำไมมันเป็นคลื่นอย่างงี้วะเนี่ย เฮ้ยไปเข้าฝั่งไปที่นู่นไปพายไปทางนู้นนู่น ฮะ ก็พายไปที่เออพายไปที่นู้นที่ฝั่งนู้นเออเบาๆว่า นี่เขาดักปลาเตีย นะ ไม่รู้เขาได้เปล่า มาเนี่ยไปเข้าฝั่งนี้ใกล้ๆนี่ก่อน ได้หยุดก่อน โอ้น้ำลึกด้วยน่ากลัวเลยเนี่ย